ขยะที่เกิดขึ้นนะครับ ขอความกรุณาด้วยช่วยขอความกรุณาด้วยครับ
หนุ่มเมืองน้ำดำขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ช่วยเก็บขยะนะครับที่ท่านถือมาด้วยนะครับ
สำหรับในคลิปนี้หนุ่มเมืองน้ำดำก็ได้นำพาทุกท่านมาอยู่
นะครับเพราะว่า ต้อง นะครับดูแลเรื่องความสะอาดในพื้นที่สำหรับงานรำนะครับ
ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ หรือว่าเมืองโคราชเมืองย่าโมของเฮานี่เองนะครับ ซึ่งสำหรับในมื้อนี้ก็เป็น วันเปิดงาน เฉลิมฉลองวันแห่งชัยชนะของท้าวสุรนารีนะครับ ที่ซึ่ง ทำการรบชนะสงคราม เฮ็ดให้เมืองโคราชได้เท่าตราบจนทุกวันนี้ครับ ซึ่งภายในงานก็มีกิจกรรมหลายอย่างแล้วก็ที่ท่านทุกท่านผู้ชมได้เห็นอยู่ขณะนี้ก็สิเป็นบรรดานางรำนะครับ ที่พร้อมหน้าพร้อมตาร่วมมือร่วมร่วมมือร่วมใจกันมารำถวาย บวงสรวงแก่ดวงวิญญาณของ วีรสตรีคือท่านท้าวสุรนารีหรือว่าย่าโมนั่นเองนะครับ บรรยากาศที่เป็นไปในรูปแบบใดก็ไปคอยติดตามรับชมกันได้ตลอดทั้งคลิปเลยครับ
นาสี่นาทีสามสิบวินาทีใช้รถกระบะต่อเติมหนึ่งคันนะครับ และมีขบวนนักดาบนะครับ แต่งกายด้วยชุดตะเบงมารจำนวนยี่สิบ อีกนะครับอีกสามสิบคน และก็ผู้ร่วมขบวนทั้งสิ้นหนึ่งร้อยคนนะครับขบวนจากมหาวงศ์มหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุลขบวนเมืองหญิงกล้าขบวนนี้มีการแสดงในชื่อชุดว่าคุณเหลือหลานย่าผู้กล้าแห่งทุ่งสำเพ็จขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับขบวนเมืองหญิงกล้าจากมหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุลครับ
The third procession is representing one of the Korat model city of the brave woman by Wong Chavalit University.
ถวายการแสดงเนื่องในวันแห่งชัยชนะของท่านท้าวสุรนารี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในชุด บุญเหลือหลานย่า ผู้กล้าแห่งทุ่งสำริด ขอเชิญทุกท่านร่วมรับชมณบัดนี้
นี่คือตำนาน วีรกรรมหญิงกล้า นี่คือตำนาน จากเลือดเนื้อและน้ำตา
บอกวิถีผ้าไหมดีปักธงชัยของเรานะคะ ภายใต้คอนเซ็ปต์ภูมิปัญญาบอกวิถีผ้าไหมดี แสดงถึงวิถีชีวิตของชาวอำเภอปักธงชัย โดยผ้าไหมปักธงชัยเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สืบทอดการทอผ้ามานับร้อยปี ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและด้วยวิธีการทอที่ประณีตนะคะ งดงามและความหลากหลายของเนื้อผ้าและลวดลายค่ะ ซึ่งกิจกรรมแสดงหน้าลานอนุสาวรีย์จะชื่อการแสดงรำนางด้งนะคะ ซึ่งก็จะเป็นการร้องสดขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงด้วยค่ะ เป็นกำลังใจนะคะ จากอำเภอปักธงชัยค่ะ
คนข้างหลังนะครับช่วยเลื่อนนิดนึงอย่าบังคนข้างหน้า นะอย่าบังคนที่อยู่ข้างหลังก็จะมองไม่เห็นนะครับก็อยากจะเห็นทุกคนนะครับ มีโคราชจากอำเภอปักธงชัยและอำเภอขามสแกแสงครับ ขบวนหมี่โคราชหรือหมี่ตะคุนั้นนะครับเป็นปีแรกที่ปักธงชัยและขามสแกแสงขามสแกแสงนะครับได้ร่วมกัน มาร่วมในขบวนในปีนี้นะครับซึ่งเราจะเห็นว่าเส้นหมี่นั้นได้ถูกนำมาประดับตกแต่งในริ้วขบวนเพื่อแสดงวิถีชีวิตของชาวบ้านตะคุโดยบ้านตะคุนั้นก็เป็นที่รู้จักของคนทั่วไปนะครับ ครับขบวนหมี่โคราชของ ตำบลตะคุนั้นได้รับการสนับสนุนในการนำโดยนายนพพรหีบสะน้อยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตะคุพร้อมด้วยคณะผู้บริหารกำนันและผู้ปกครองตำบลตะคุนะครับนอกจากนั้นนะครับยังเป็นขบวนหมี่ของอำเภอขามสแกแสงซึ่ง จะเป็นขบวนที่ประกอบไปด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และก็มีขบวนรำโทนซึ่งชื่อชุดการแสดงรำโทนคนขามสแกแสงผู้แสดงรำโทนนั้นเป็นนักเรียนจำนวน ยี่สิบ คนซึ่งจะเป็นนักเรียนจากโรงเรียนขามสแกแสงใช้เพลงรำโทนโคราชเป็นเพลงประกอบนะครับใช้เวลาแสดง
ครับก็ถือได้ว่าการจัดงาน
สี่นาทีโดย
อ่าเฉลิมฉลองวันแห่งชัยชนะของท้าวสุรนารีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในครั้งนี้ก็ถือว่าประสบผลความความสำเร็จอย่างสูงนะครับเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกสารทิศหลั่งไหลกันเข้ามาครับ และในช่วงท้ายนี้ก็มาชมบรรยากาศการแสดงอ่าโดรนแปรอักษรนะครับโดยมีโดรนที่ทำการแสดงอ่า มี ถึงเกือบ ห้าร้อยตัวด้วยกันนะครับ บรรยากาศอาจจะมืดไปนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าต้องใช้ความมืดในการแสดง โดรนแปรอักษรครับ จั่งใดก็ฝากติดตามผลงานต่อไปด้วยนะครับขอขอบคุณและสวัสดีครับ
อิสรภาพของเมืองยะโม นะครับนี่คือชัยชนะที่ทำให้เรามีบ้านเมืองแห่งนี้ ด้วยความผาสุก ตลอดกาล ผืนดินแห่งนี้ ได้เติบโต เป็นผู้สร้าง เป็นผู้ปกปักรักษา ให้ลูกหลาน ได้มีชีวิต อยู่อย่างผาสุก ตั้งแต่ในอดีต จนถึงปัจจุบัน และอนาคตครับ เสียงปรบมือดังๆให้กับทีโกการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับพี่น้องครับ และวันนี้คือวันแห่งชัยชนะ แห่งวีรสตรีเมืองยะโม ท้าวสุรนารี เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม ปี สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ สมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้โปรดพระราชทาน นำท้าวสุรนารีและเครื่อง ขอขอบคุณกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา จังหวัดนครราชสีมา องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา เทศบาลนครนครราชสีมา และหน่วยงานทุกหน่วยงานที่มีส่วนทำให้วันนี้ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับพี่น้องครับ Amazing Thailand เสียงตบมือดังๆให้กับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ จังหวัดนครราชสีมา และพี่น้องชาวโคราชทุกท่านครับ พบกันพรุ่งนี้นะครับกับการแสดงโดรนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะมีทั้งวันพรุ่งนี้และวันยี่สิบห้าอีกสองวันนะครับ พรุ่งนี้ในเวลา สิบแปดนาฬิกามาเร็วขึ้นนะครับ ไม่เหมือนเดิมนะครับวันนี้